ตรงนี้ยิ่งสวยค่ะ ฝั่งลาวนะคะเพื่อนๆ นั่งรถจากท่าบ่อมาจะเห็นวิวแม่น้ำโขงตลอดสายเลยค่ะ ตลอดทางไปถึงเชียงคานเลยค่ะ เดี๋ยวถนนขึ้นภูเขาค่ะ ตอนนี้กำลังลงนี่ฝั่งลาวนะคะ เห็นฝั่งลาว
ใต้แน่คุณอ่ะโอ้ยไหนไหน
อ๋อเห็นฝั่งลาว
โอ้ยสวยเยอะเลย
สวยงามค่ะ สวยงาม ฝั่งลาวโอ้วันนี้ได้ขึ้นรถชมฝั่งลาวตลอดทางเลยค่ะ นี่คนขับนะ อายุแปดสิบยังกับวัยรุ่นนะขับรถ <laughs> ถ้าเข้าจังหวัดเลยก็เห็นภูเขาแล้วค่ะ
เนี่ยไปไปแล้ว หมดแล้วแหละเขตน้องคายเนี่ยหมด
อ๋อเขตหนองคายโอเค หมดเขตหนองคายแล้วค่ะ เข้าจังหวัดเลย อ๋อ ตรงนี้ไม่มีน้ำนะคะ แม่น้ำโขงตรงนี้ไม่มีแห้งแล้ง ไม่มีน้ำเลยค่ะ อ๋อไปเลยจะเป็นภูเขา ถ้าบ่อมาจอดที่ไอ้ปากชม มันเป็นในฝั่งลาวเพื่อนๆเพิ่งเห็นเพิ่งเห็นรถจะมาพอดีป้ารีบมาถ่าย นี่ค่ะได้เห็นวิวสวย ฮักปากชมค่ะ โอ้ทิวทัศน์สวยงาม ทิวทัศน์สวยงามฝั่งลาวกับไทย ดีนะป้ายังได้ภาพสวย สวยงามค่ะ ตรงนี้มีน้ำนิดเดียว บางที่นะไม่มีน้ำนะ สวยงามมากเพื่อนๆ ไม่เคยนั่งรถเห็นความสวยงามของแม่น้ำโขงสองฝั่ง มานั่งรถท่าเบื่อนะคะ ท่าเบื่อ เอ้ยท่าบ่อมานั่งรถที่ท่าบ่อถึง ไอ้ถึงไอ้ปากชม โอ้สวยงามประทับใจเลย จากท่าบ่อมาถึงบางชมนั่งรถสามชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะต่อรถกรุงเทพไปลงไอ้ไอ้หนองหิน ไอ้เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหิวข้าว พอดีห้าโมง นั่งรถทัวร์ต่อไปอีกค่ะ ไปหาน้องต่อยนะ ถึงแน่นอน ถึงแน่นอนรอรับนะจ๊ะ สองทุ่มครึ่ง